ผมรู้หลักละอ้าวผมชุบแล้วอ่ะไม่เกิดละ อ้าวเกิดแล้วแม่ ศึกษามาแล้ว
ดึงผมขอแทงดึงหน่อยแทงดึงหน่อยมันมองผมแล้ว
แล้วแต่แม้จะอยู่ด้านหน้ามันนะครับ
คนตายหนึ่ง พี่ชาร์จแทงตาย
อ้าวแทงตายเหรอพระอยู่พระชุบให้เดี๋ยวจะอัพให้เลือดเร็วปั๊บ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 เลย แกปอกเหรอแกมปองเอาชุบให้ไม่ต้องกลัวเดี๋ยวปั๊บเลือดเต็มอย่างเร็วไม่ต้องกลัว อ้าว
แทงบัตเตอร์อยู่ด้านหน้ามัน
อุ้ยโอ้โหโดนคอมเมนต์ ล่วง
เฮ้ยผมหล่นเฮ้ยผมตกเดี๋ยว ตายหาแล้วมันล่อผมตกเลยเฮ้ย
เอิร์ธคัทระวังนะครับแทงบัตเตอร์ข้างหน้าระวัง
ถ้าแรงสุดแม่งน่าจะเอิร์ธคัทนี่แหละ
เอิร์ธคัทแรงสุดสแมนมันย้ำแต่มันไม่แรง
เลือดไหลตกเลย
โอ้ย
หน่อยเร็วเข้าเร็วเร็วเร็ว
ดึงหน่อยดึงหน่อยดึงหน่อย
เดี๋ยวกำลังบินขึ้นโดนดีดก็ตกเลย โอ้โห
เอิร์ธคัทระวังข้างหน้าครับ
ใจเย็นนะครับทุกคนอย่าเพิ่งตาย
ไม่มีใครตายพี่ยังอยู่ดียังอยู่ดี
เอาเป็นไรเดี๋ยวชุบ เลือดเต็ม มีใครตายไหมหมดแล้วยังตีเรา
ยังเหลือเฟิร์ส
ไปดูปั๊บเลือดไปปั๊บเลือดไป โอ้โหใส่เข้าไปเต็มเลือดเด้งอย่างเร็วไม่ต้องกลัว
พี่ชัดมาว่ะวันนี้พี่โนหนึ่งเลย
มาวะ มาวะ
เร็วไหมเร็วไหม
มาไหน
นุปรับตี้แล้วใช่ไหมเกาะครับ
ปรับแล้ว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 
โอเค วันนี้เร็ว
ตามคิวครับตามคิวครับตามคิว
วันนี้เร็วอยู่
นุเตรียมเอานั่นมันเลยที่จับสัตว์มา ตายบ่อยอ่ะ ชุบประมาณ5 ครั้งแล้วมั้งเนี่ย
เอ้ย2 ครั้งเอง เพิ่งตาย2 ครั้งเองใจเย็นก่อน
เนโนจะทิ้งเราอ่ะเนี่ย
เอาดิเอาดิ
อยู่ให้ถึงเที่ยงคืน
ต้องเข้าใจนะว่าคนไม่จำเป็นอ่ะ
พอเที่ยงคืนเราใช้ step นี้ต่อเขาจะอยู่ให้ถึงตี 2
ไม่ได้
สายตา
ถ้าเราสำคัญกว่านี้นิดหนึ่งก็คงจะอยู่
ใจเย็น
ผม มาแล้ว
ทุกคนได้ยินเสียงอะไรไหมเมื่อกี้ผมไม่ได้ยิน
ไม่ได้ยินเหมือนกันไม่ได้ยินไม่ได้ยิน ไม่ได้ยินเลยไม่ได้ยิน
โอ้ยโคตรเหนื่อยเลยเนี่ยเดี๋ยวรวมคนเลยเดี๋ยวนี่
โอ้นานแล้ว
รวมเสร็จแล้ว
เขาจะตีตายไปตัวนึงแล้วเนี่ย
ตีไปแล้ว
จริงเหรอ
รวมแล้วตีแล้ว
เสียใจว่ะ
ตีกัน70-80 คนนะเมื่อกี้
เดี๋ยวเยอะจัง ใครหาพวกสัตว์เลี้ยงนี่มันช่วยเพิ่มช่วยดูดเลือดอยู่ก็ลูน่าฟอนต์นะ
ลูน่าฟอนต์เหรอ
ใช่ผมไปเจอผมไปจับมาไงแล้วผมมาดูมาอ่าน passive มันเล่นๆอ่ะ
พยายามมองหาพวกที่เป็น overall attack หรือพวก physical attack ครับอันนั้นดี
อ๋อดูดลงดูดเลือดไม่ต้องไปสนใจใช่ไหม
เริ่มกลาง
เปิดเลยก็ได้เคน
เปิดเลย
ใช่เพราะเฟิร์สเขาตีแล้ว
เดี๋ยวเราจะนั่งรอ step เดิมคือนั่งอยู่เฉย
วิสาเล่นใกล้พระเหมือนเดิมนะ เออมีเกิดชุบตัวเองว่ะเออชัดระวังหลบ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 เลยหลบ
เฮ้ยชุบตัวเองเลยชุบได้รอบเดียว
เอองั้นให้บอสให้ไอ้แทงให้บอสมันหันหน้าเข้ากำแพงมากำแพงมา กำแพงอยู่ แล้วเราตีข้างนอกอีกฝั่ง
โอ้โหท่านี้ใช้ออกโลกเอ้า
เกาะครับเกาะ
มีคนตาย
โอ้
โอ้โห ดับเลย ดับอย่างสวยงาม โอ้โห
ใช่มันแรงมันแรง
วินตายปล่อยทิ้ง
เฮ้ยพี่ชัดเราเก่งอยู่แล้ว ตายปุ๊บชุบปั๊บ
เออพี่ชัดเราเก่งแล้วเซียนแล้ว
แต่ตอนนี้นอนมานานละ
ปล่อยให้นอนอย่างนั้นสักแป๊บนึงดีกว่า
เออเอาสัก1 นาทีดีกว่า
เออพักเหนื่อย
เอาจริงๆผมก็อยากพักผ่อนเหมือนกัน เฮ้ยอย่าเพิ่งชุบผมสิ ยังขี้เกียจอยู่เลย
เฮ้ยมันหล่น
เออโอ้โหเพิ่งเกิด โอเคพี่ชัดอย่าเพิ่งชุบผมนะ
ครั้งที่สองนะนับไปแล้วนะครั้งที่สองนะ
ครั้งที่สองอะไร ครั้งที่สามแล้ว นี่มันครั้งที่สาม
ทำไมเอิร์ธคัทมันมาโดนเท่วะ
หันมา
อยู่ข้างหลัง
แบบมือข้างหนึ่งมันไปด้านหน้าอีกข้างไปด้านหลังหรือเปล่าเป้
โอ้ยเหี้ยกูตีอยู่ข้างหลังไอ้เหี้ยมันโยนเหวี่ยงจากข้างหลังเอาเข้ากำแพงเลยอะไรวะ
ในหินไปเกิดเลยตายในหิน
โอ้โหดูดิยังไม่ทันขึ้นเลยแบบแอนิเมชันชุบอะไอ้เหี้ยมันเอิร์ธคัทใส่หน้า
ตายเรียบเลยตรงที่
เกาะครับเกาะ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 ครับเกาะ
นี่ลมไม่ดูเป็นวิทยาทาน
โอ้240,000
บอลมาหาทางไหนวะเฮ้ยเหี้ยเกือบโดนหน้า
เบบีไม่รู้เบบีปล่อยเซอร์ไป
ไม่คือทำไมมันเดินกันอย่างนั้น
เออคันรัวๆเลยใครตายใช้แบบเดิมก็ได้นะพิมพ์2ยาวๆอ่ะเผื่อบางทีแบบพูดแล้วเขาหาไม่เจอ พิมพ์2นะถ้าพระตายพิมพ์1ได้โฟกัสพระก่อนเวลาพระตาย
อ๋อแปลว่าสัตว์ขี่ของเอลแปลว่าสัตว์ขี่ของเอลซ่าบินได้ไม่ถึงแค่
ไม่สัตว์ขี่สัตว์บินอ่ะที่มันใช้บินอ่ะเป็นสัตว์ของ map นี้เปล่าหรือของ map อื่น
ใช่
ใช่เพิ่งมาเนี่ย
อ๋อเพิ่งมาเหรอ
ใช่เพิ่งมาแล้ว
มันจะมี NPC ที่ยืนอยู่ข้างม้าเราเช่าม้า1 ชั่วโมงมาใช้ก่อนก็ได้
โอ้โหยังไม่ทันได้ทำอะไรเลย
อ๋อ หมดเลย ตีเพลินลืมดูคนตาย
ใจเย็นพี่
ต้องตีพระไม่ต้องตี
ตายเลยพระตายเลยเฮ้ย หนึ่ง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 ชุบหน่อย ตายบ้างแล้ว
เอ้ยพี่ชัดตาย
เร็ว
ใจเย็นพี่ใจเย็น
ไม่ต้องขอโทษหรอกซิสเลิฟเซอร์เลิฟ ไม่จำเป็นต้องขอโทษดูเบบีที่ตายเยอะเองไม่เป็นไร
รอบเองใจเย็น
ดูนุซี่นุซ่าสิตายห้ารอบอ่ะ
แต่บอกว่า
ตายรอบเดียว
ไอ้ที่เรามาตีกันเนี่ยไม่ได้ซีเรียสเรื่องการตีบอสนะครับเป็นการ call mechanic ให้เรารู้ว่าเออบอสมันมีอะไรบ้างอะครับ
เฮ้ยเราตาย
ซีเรียส
เท่าที่นับแล้วตอนนี้ตายไป7 ครั้งเอง
เออเฟิร์สได้ยินไหมเนี่ยเฟิร์สได้ยินแล้วกดว่ารักเคนนี่ให้ดูหน่อย
เป็นผมไม่กดเออนั่นแหละแสดงว่าได้ยินถ้าเฟิร์สพิมพ์แบบนี้
ไม่เฟิร์สไม่ได้ยินถ้าได้ยินต้องบอกว่ารักเคนนี่
อย่าเฟิร์สปล่อยเบอร์ไป แนวไหนนะ
เคนนี่ก็อยากดูเคนนี่ก็อยากดูชุดสุดเซ็กซี่ของเฟิร์สอะ